สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมออินดี้ภูริชีจะทอล์กนะคะ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเช็คพลังงานความรักประจำเดือนมิถุนายน 2564 หรือคุณจะเข้ามาดูตอนไหนก็ได้นะคะ ก็มันสามารถแม่นใน 3-6 เดือนนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เรามีทั้งหมด 3 สถานะ สถานะของคนโสดค่ะ คนที่มีคนคุยหรือคนที่มีคู่ แล้วก็สถานะที่มีประเด็นนะคะ อะไรที่ดีก็รับไป อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางไปเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก กองที่เป็นคนโสดก่อนนะคะ ชาวราศีพฤษภถ้าอยากรู้ว่าเกิดวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวดูในช่องคอมเมนต์เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้นะคะ คนโสดชาวราศีพฤษภค่ะ ไพ่ใบแรกได้ราชาถือถ้วย Wedding ค่ะ แล้วก็ Wolf Spirit นะคะ Turn a Rage into Wisdom นะคะ จะบอกว่าคนโสดพฤษภนะคะ มี2กรณี บางคนอาจจะโสดแบบว่ามีคู่อยู่แล้วค่ะ แต่ใช้ชีวิตแบบปกติ นิ่งๆ ไม่ได้แสดงออกซึ่งความรักความสัมพันธ์อะไรมากนัก คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะสำหรับใครที่โสดมานานแล้วค่ะ เดือนนี้คุณมีเสน่ห์ มีผู้หลักผู้ใหญ่มาให้การเอ็นดู หรือคุณจะได้รับการดูแลจากผู้ใหญ่ค่ะ ดูแลจากคนที่มีอายุมากกว่า เขาอาจจะมาหลงเสน่ห์คุณหรือว่ามาเปย์คุณก็ได้นะคะ อาจจะซื้อของขวัญมาให้หรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ เขาดูเป็นคนที่ ไม่ค่อยแสดงออกเกี่ยวกับความรักเท่าไหร่นะคะ ถ้าเขาเป็นเพศหญิงเขาจะเป็นคนที่โอบอ้อมอารีค่ะ อ่อนโยนจิตใจดีนะคะ แต่พอไพ่ Wedding ขึ้นสำหรับคนโสดเรามีเกณฑ์ว่าคนโสดบางคนนะคะ ก็เป็นคนโสดที่อาจจะเจอกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ สูงมากเลยนะคะ เป็นคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเป็นคนที่มีภาระหรือพันธะมาก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าเขาเป็นพลังงานดีๆ เขาอาจจะจบกับภาระพันธะนั้นเขาไปแล้ว หรือยังไงก็แล้วแต่คนโสดต้องดูดีๆนะคะ ดูดีๆเลือกดีๆแล้วกัน เขามีความรู้สึกให้คุณนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้แสดงออกอะไรมาก หรือคนโสดบางคนอาจจะนึกถึงคู่ นึกถึงคนที่ห่างกันไปแล้วนะคะ มีเกณฑ์ return กลับมานะคะ และคนโสดอีกกรณีหนึ่งค่ะ คุณมีเสน่ห์มากๆ จนมีใครบางคนเข้ามาเพื่อจะสานสัมพันธ์กับคุณค่ะ แล้วเขาอาจจะมองไปถึงการขยับเป็นคู่ชีวิต มั่นหมายแต่งงานในอนาคตนะคะ Turn Turn knowledge into wisdom ออกมาบอกว่าคุณน่ะสภาวะของคุณคือเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดมากๆ เวลาคุณจะเลือกคิดเลือกตัดสินใจเลือกใครอะค่ะ ให้ทบทวนให้ถามตัวเองดีๆ ไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ ให้ใช้เหตุผล ให้ใช้ปัญญา ให้ใช้ความรู้สึกของคุณ แล้วเราจะบอกว่าคนที่เขาเข้ามาในชีวิตคุณนะเขาเป็นคนที่ดูฉลาดมากเลยนะคะ เขาเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ฉลาด แล้วก็เป็นคนที่มองในอนาคตไกลมากค่ะ แต่ก็ระวังด้วยละกัน เพราะว่าพอมันออกมาสองอย่างแบบนี้ ก็ระวังคนโสดบางคนอาจจะไปเจอคนที่เขายังไม่จบกับคนเก่าเขาเข้ามาดูให้ดีๆนะคะไพ่หมายเลข6กับหมายเลข7ก็คือให้ความรู้สึกของ ดาวศุกร์กับดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวที่มีเสน่ห์มากค่ะ รู้จักใช้คำออดอ้อนเป็นมีเสน่ห์ ถ้าจะเจ้าชู้ก็คงไม่ใช่ แต่เขาเป็นคนกุ้มกิ่มอะไรประมาณนี้นะคะ แต่มาพร้อมดาวมฤตยูเขามีความลับซ่อนเร้น มีความ dark dark ในจิตใจอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นดูดีๆ นิ่งๆไปก่อนนะคะ ใช้เวลาหน่อยนะ คนโสดชาวพฤษภนะคะสำหรับเดือนนี้ โอเคจ้า เดี๋ยวไปพบกันเดือนหน้านะ มาค่ะ มาต่อสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ หรือมีใครคุยอยู่นะคะ 8 ไม้เท้าขึ้นมาค่ะ first ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ White Valence Spirit นะคะ Touch into Magic ว้าว ไพ่สวยมากค่ะ คนที่มีคู่หรือคนที่มีคนคุยชาวราศีพฤษภคุณได้รับ message ทุกวันหรือเปล่าคะ คุณอาจจะได้คุยกับคนที่ถูกใจมากๆค่ะ คุณจะได้รับข่าวดีค่ะ มีการจีบๆกันทุกวัน มีใครมาหยอดขนมจีบ หรือคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย ความรักของคุณสดใสค่ะ เหมือนกับว่า มันมีสภาวะของการเหมือนจีบกันครั้งแรกค่ะ first first กัน เอ็นดูกัน แล้วก็ ห่วงใยซึ่งกันและกันค่ะ แอบมองกัน ส่งขนมมาให้ ส่ง message หวานๆมาให้ มีใครมาเตาะเตาะจีบจีบอะไรแบบนี้นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีแล้วก็การพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีเกณฑ์ว่าจะได้รับการพัฒนาไปถึงขั้นที่รู้สึกว่า โลกเป็นสีชมพูอ่ะชาวราศีพฤษภคนที่มีคนคุยเนี่ย โลกเป็นสีชมพูรู้สึกว่ากระฉับกระเฉงมีความสุขกระดีกระดามากนะคะอาจจะเป็นการคุยกันในโลกออนไลน์ค่ะ คุยกันในระยะไกล message คุยกันหรือว่ามีระยะทางมาเกี่ยวข้อง หรือคุณอาจจะได้เจอ message ได้เจอคนที่ เขาพูดจาดีค่ะ เขาเป็นคนที่พูดจาอ่อนหวานหรือแบบมีเสน่ห์มีเสน่ห์ในการใช้คำพูดทำให้คุณหลงเขาอะไรแบบนี้แล้วก็เหมือนกับคุณทั้งสองคนเคมีตรงกันมากนะคะ First เข้ามาเนี่ยก็ให้ระวังเขาอาจจะมาหยอดคุณแล้วใช้คำที่มันแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะไม่เคยได้ยินบ่อยๆอ่ะเพราะว่ามันเป็นคำที่ค่อนข้างจะแบบ ชัดเจนเป็นคำที่น่ารักเป็นคำที่ทำให้หัวใจคุณพองโตขึ้นมานะคะTrust in the magic แปลว่าคนคนนี้นะคะเขามีความเฉลียวฉลาดในการใช้คำพูดมากๆเลย แล้วเขากับคุณอ่ะก็เหมือนก็ส่งเสริมกันและกันในการที่จะใช้คำพูดหรือว่าทำงานในโลกออนไลน์ด้วยกันด้วยนะคะ คุณเชื่อมั่นใน ปาฏิหาริย์เชื่อมั่นใน สิ่งที่มันลี้ลับเชื่อมั่นในสิ่งที่มันอาจจะมองไม่ได้เห็นด้วยตา magic ก็คือเวทมนต์นะคะเขามีเวทมนต์สะกดร่างคำพูดค่ะเขาแบบแล้วคนที่มีคู่นะยิ่งคุณพูดจาหยอกล้อกันทุกวันนะคะเหมือนแบบจีบกันแรกๆนะคะแบบ สนุกสนานเฮฮากันมันจะเป็นพลังงานดึงดูดกันที่ดีมากเลยค่ะไพ่หมายเลข8คือ Infinity นะคะเป็นเรื่องที่มันแบบสดใสร่าเริงสนุกสนานพูดจากันตลอดมีเวลาที่พูดจาเรียนรู้กันตลอดค่ะหมายเลข66เป็นหมายเลขคู่ด้วยนะคะ66เนี่ยพูดถึงดาวศุกร์ค่ะมีเสน่ห์ทั้งคู่จะดูดีทั้งคู่เลยแล้วใช้คำพูดดีค่ะไพ่ใบนี้นะคะคุณอาจจะเจอคนที่ถูกใจมากๆแต่เขาก็อาจจะมีคนที่ คุยเยอะด้วยเพราะฉะนั้นถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็ให้พลังงานดีๆกับคู่ของคุณนะคะดูว่าเขาจะหลงเสน่ห์คุณมากแล้วทั้งคำพูดทั้งคุณและเขาก็เป็นส่วนเติมเต็มที่ดีให้กันและกันด้วยนะคะสำหรับคนมีคู่น่ารักมากเลยโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูคนที่มีประเด็นนะคะชาวราศีพฤษภคนที่มีประเด็นได้ไพ่ อัศวินถือไม้ค่ะ Express Your Love ค่ะ Grasshopper Spirit Take a Leap of Fear นะคะ คนที่มีประเด็นเนี่ยอาจจะมีประเด็นเพราะว่าต้องห่างจากคู่ไปนะคะหรือว่ามีงานที่ต้องไปทำนะคะมีเกณฑ์มีระยะห่างเกิดขึ้นไพ่ออกมาบอกว่ามันคือการแสดงออกซึ่งความรักเรามองว่าคนที่มีประเด็นนะคะคุณอาจจะห่างจากคนรักคุณหรือว่าคุณต้องคุยกับคนรักคุณในระยะไกลแต่ว่ามีเกณฑ์ว่าเขากำลังจะเดินทางเข้ามาในชีวิตคุณนะคะใครที่มีประเด็นปัญหากันคิดว่าน่าจะได้เคลียร์กันเร็วๆนี้นะคุณจะได้เคลียร์กันขอให้คุณเชื่อมั่นศรัทธาในกันและกันให้มากพอเหมือนกับว่าต่างฝ่ายอาจจะไปทำงานมีภารกิจแล้วไม่ได้มีเวลาให้กันแต่หลังจากนี้พลังงานมันจะดีมากมันจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีใครที่รอคำตอบอยู่ใครที่อยู่ในรักคลุมเครือคุณอาจจะได้รับความชัดเจนในความรักมากขึ้น เชื่อแบบไม่งมงายนะคะคุณต้องเชื่อ ในสภาวะแวดล้อมเชื่อในคนที่คุณรักนะคะเชื่อมั่นในคนที่คุณรักนะคะเชื่อแล้วก็มองโลกในแง่ดีเชื่อแบบมีสติ เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่น่ารักคุณก็แสดงออกซึ่งความรักให้เขาค่ะแล้วถ้าเขาเป็นคู่หรือเขามีเกณฑ์ว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์เดี๋ยวเขาจะมีเอฟเฟกต์หรือมีการกระทำบางอย่างกลับมาเองสำหรับชาวราศีพฤษภเรามองว่าคนที่มีประเด็นจะไปในทิศทางที่ดีจะได้เคลียร์ใจกันนะคะมีเวลาที่จะได้พูดจาปรับความเข้าใจกันใครที่อยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าหรืออะไรก็แล้วแต่คุณก็มีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะหาทางหาจุดตรงกลางเจอว่าคุณจะต้องใช้ชีวิตแบบไหนเมื่อคุณมีความเชื่อมั่นในสิ่งที่มันดีงามคุณจะได้รับสิ่งที่ดีงามชาวราศีพฤษภนะคะไพ่สวยมากเลยนะดูสิ เชื่อมั่นในใบไม้ ก็คือเชื่อมั่นในสิ่งแวดล้อม เชื่อมั่นในคนที่คุณรักนะคะ แล้วก็มีงานของตัวเองก็ทำงานค่ะ คุณทำอะไรได้ในความสัมพันธ์ในทิศทางที่ดี เช่นพูดจาดีๆกับเขาค่ะ แสดงความจริงใจค่ะ อกเอาใจ ทำให้ชีวิตคู่หรือชีวิตคนที่เราดีลด้วยมีความกระฉับกระเฉงสนุกสนาน เรามองว่าคุณกับเขาอาจจะหนีกันไม่พ้นหรอก เดี๋ยวมันก็จะต้องได้ปรับความเข้าใจแล้วก็ได้มีเวลาได้ใช้ร่วมกันนะคะ ประมาณนี้สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะอีกอย่างหนึ่งค่ะ เราเห็นหมายเลข3กับหมายเลข0นะคะ หมายเลข3เนี่ยพูดถึง ดาวอังคาร เพราะฉะนั้นดาวอังคารน่ะเป็นดาวของการที่มันจะต้องเจอเรื่องที่มันกระทบใจบ่อยๆ อังคารเนี่ยนะคะมันเป็นดาวของนักรบ เพราะฉะนั้น ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้าคุณคิดว่ามันไปต่อได้ คุณก็ลุยเลยอย่ายอมแพ้ มันมีอุปสรรคแน่นอนค่ะ แต่คุณต้องชัดเจนตรงไปตรงมา แล้วให้คนที่คู่ควรที่จะได้รับนะคะ ส่วนเลข0นะคือเลขของการเติมเต็มตัวเองและเลขของการจบสิ้น บางคนอาจจะจบสิ้นกับใครสักคนหนึ่งแล้วคุณไปต่อในความรักความสัมพันธ์ในคนใหม่ของคุณ หรือบางคนอาจจะจบสิ้นเรื่องไม่ดีแล้วได้เริ่มความสัมพันธ์ดีๆกับคนที่คุณดิวอยู่ด้วย มันมีเกณฑ์หลายอย่างนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ มีความสุขสนุกสนานนะคะ อย่าเพิ่งไปจริงจังมันมากนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภก็ประมาณนี้พบกันใหม่เดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ